We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot.
สวัสดีครับพบกับเฮียออสในวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็วันที่ 30 กรกฎาคมนะครับ วันที่ 30 กรกฎาคมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนนะ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะ กดลิงก์เข้าล่างด้านล่างเข้ามาสมัครและพร้อมเข้ากลุ่ม VIP ของเฮียนะที่เฮียแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับ ถ้ามีบอลแข่งนะและบอลทุกคู่ที่เฮียแจกเฮียคัดมาแล้วนะครับ ว่ามีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะครับ บอลทุกคู่ที่เฮียแจกเฮียคัดมาแล้วว่ามีโอกาสได้มากกว่าโอกาสเสียนะครับ ใครที่กำลัง มองหาเว็บนะครับ ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันนะครับ คืนนี้นะครับ ตี 1:45นะครับ ฟูแล่มเจอคาร์ดิฟนะครับ ก็ เมื่อ 2-3 วันก่อนก็เพิ่งเจอกันไปนะครับ ในเกมเพลย์ออฟนะครับ ฟูแล่มก็ชนะไป 2-0 คืนนั้นเฮียก็ให้ ทีเด็ดเป็นฟูแล่มไปด้วยนะครับ ก็ค้านสายตาของลอเซียนพอสมควรนะครับ แต่สุดท้ายบินนั้นเฮียก็เข้าไปนะ เดี๋ยวเราไปดูสถิติ 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่กันก่อนนะครับ นี่เลยครับ ตารางคะแนนนะครับ ฟูแล่มนะครับอยู่อันดับที่ 4 ของตารางครับ แข่งไป46 เกมนะครับ ชนะ 23 เสมอ 12 แล้วก็แพ้ไป 11 เกมนะครับ มีอยู่ 81 แต้มนะครับ มีอยู่ 81 แต้ม ส่วนคาร์ดิฟฟ์ซิตี้นะครับ แข่ง 46 นะครับ ชนะ 19 เสมอ 16 แล้วก็แพ้ไป 11 เท่ากันเลยนะ มีอยู่ 73 แต้มนะครับ ก็เรามาดูสถิติเกมเหย้ากันนะครับ นี่ครับ ถือว่าเกมเหย้านะครับฟูแล่มนะครับ เล่นในบ้านได้ดีเลยนะครับ ชนะไป 25 จาก 23 เกมที่เล่นในบ้านนะครับ ชนะไปถึง 15 เกมเลยนะครับ ส่วนเกมเยือนนะครับ นี่ครับคาร์ดิฟนะครับ คาร์ดิฟออกไปเยือน 23 เกมนะครับ ชนะได้มาแค่ 8 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าดูจากสถิติการเย่าเยือนตรงนี้ บอกว่าคาร์ดิฟดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู 5 นัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันนะครับ จากทุกถ้วยทุกรายการนะ นี่เลยครับ 5 นัดล่าสุดก็ กลายเป็นว่าฟูแล่มนะครับ ค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับ ฟูแล่มชนะได้ไปถึง 3 เกมจาก 5 นัดล่าสุดนะ ชนะได้ไปถึง 3 นะครับ ส่วนคาร์ดิฟก็ชนะได้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ เกมล่าสุดนะครับ เกมบินนั้นเฮียค่อยไปนะครับ ฟูแล่มนะครับ ก็ ชนะคาร์ดิฟไป 2-0 นะครับส่วนครึ่งแรกก็ไม่ยิงนะ แต่ว่ามายิงครึ่งหลังนะครับ 2 ประตูคืนนั้นบอลเต็งก็เข้านะครับ แต่ว่าสูงแรกก็ตายไปนะครับ แล้วก็สูงเต็มเกมก็ตายด้วยนะ ส่วนคืนนี้นะครับ สูงเต็มเกมนะครับเฮียฟันตรงเลยสูงเต็มเกมต้องมี 1 ประตูแน่นอนนะครับ 1 ประตูแน่นอน เพราะฉะนั้นสูงแรกกดไปได้เลยนะครับ ส่วนสูงเต็มเกมนะครับ บอลคู่นี้นะครับ ต้องบอกว่าไม่ค่อยลุ้นอะไรแล้วนะ แต่ก็ ยังคงศักดิ์ศรีไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น สูงนะครับสูงก็น่าจะเล่นอยู่นะครับ ส่วนสถิติ นี่นะครับสถิติเจ้าบ้านของฟูแล่มนะครับ5นัดล่าสุดนะครับ5นัดล่าสุดกลายเป็นว่าฟูแล่มชนะไปถึง3นะครับเสมอไป2ไม่แพ้ใครเลยนะไม่แพ้ใครเลยนะครับนัดล่าสุดก็ ชนะคาร์ดิฟไปนะครับชนะคาร์ดิฟไป2-0นะส่วนสูงแรกนะครับสูงแรกนะครับดูนะครับ3จาก5เกมล่าสุดนะครับสูงแรกแตกนะครับแล้วก็เกมล่าสุดสูงแรกไม่แตกนะครับเพราะว่าไปยิงครึ่งหลัง2ประตูนะ ก็ต้องดูราคานะครับเปิดมาเท่าไหร่นะครับต้องดูราคาก่อนนะครับส่วนสูงเต็มเกมนะครับก็ต้องบอกว่าฟูแล่มยิงไม่ค่อยเยอะนะครับฟูแล่มยิงไม่ค่อยเยอะนะครับก็5บินล่าสุดสูงเต็มเกมก็แตกไปแค่บินเดียวนะครับแตกไปแค่บินเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนสถิติผู้มาเยือนอย่างคาร์ดิฟคืนนี้นะครับคาร์ดิฟ5นัดล่าสุดก็ต้องบอกว่าชนะไป3นะครับแล้วก็แพ้ไป2นะ เกมล่าสุดก็แพ้ฟูแล่มนะครับ เกมล่าสุดก็แพ้ฟูแล่มไปนะ ส่วนสูงแรกนะครับสูงแรกแตกจาก แตก4นะครับจาก5เกมล่าสุดนะครับแตกไปถึง4เกมนะครับเกมล่าสุดก็ไม่แตกนะครับเพราะว่าไปยิงครึ่งหลังนะส่วนสูงเต็มเกมนะครับสูงเต็มเกมของคาร์ดิฟนะก็เข้าไปถึง3จาก5เกมล่าสุดนะครับบินแตก3บินนะครับจาก5บินนะ เดี๋ยวเรา มาดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้ก็ ต้องบอกว่าฟูแล่มต่อครึ่งลูกเลยนะครับฟูแล่มต่อครึ่งลูกเลยนะครับที่น้ำ1-0ครับถ้าดูราคาน้ำนะครับดูราคาน้ำที่น้ำ1-0ค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่พอสมควรนะแต่ ฟูแล่มนะครับก็เล่นจากสถิตินะครับฟูแล่มค่อนข้างจะข่มคาร์ดิฟอยู่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเฮียจะขออยู่ที่ฟูแล่มนะครับทุกราคาเลยนะไม่ว่าจะเป็นครึ่งลูกบอลปอปอหรือว่าครึ่งควบลูกนะครับเฮียขออยู่ฟูแล่มนะครับบอลเต็งนะส่วนสูงเต็มเกมนะครับสูงเต็มเกมเปิดมาที่2ลูกกับ2ลูกครึ่งนะครับแล้วก็2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกนะเพราะฉะนั้นนะครับ3ลูกก็กินเต็มทุกบินนะ3ลูกกินเต็มทุกบินเพราะฉะนั้นบอลสูงเต็มเกมเฮียก็จะอยู่ที่สกอร์สูงนะครับสกอร์สูงนะ ส่วนสูงแรกนะครับสังเกตว่าเปิดมาน้อยนะครับเปิดมาน้อยไม่เหมือนกับเกมก่อนๆนะไม่เหมือนกับเกมก่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับ เปิดมาที่ครึ่งควบลูกแล้วก็1ลูกนะครับเพราะฉะนั้น1ลูกมีสิทธิ์ยกนะครับมีสิทธิ์ยก แต่ก็ลุ้นกินเต็มนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ สูงแรกครึ่งควบลูกแล้วก็1ลูกนะครับเฮียขอกดสกอร์สูงเลยนะครับเฮียขอกดสกอร์สูงเลยนะสำหรับคู่นี้ก็แค่นี้นะครับสำหรับคู่นี้ก็แค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะไม่โกงไม่เกรียนนะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับพร้อมเข้ากลุ่ม VIP ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับถ้ามีบอลแข่งนะแล้วบอลทุกคู่ที่แข่งก็คัดมาแล้วนะครับว่ามีโอกาสได้มากนะครับมีโอกาสได้มากนะครับ และอย่าลืมนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็กดติดตามแล้วกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเวลาที่เฮียอัพคลิปนะมันจะไปเด้งในโทรศัพท์นะครับก็จะได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับจะตามเฮียหรือว่าจะสวนเฮียดีนะหรือว่าคู่ที่เฮียให้คิดตรงกันหรือเปล่านะครับคิดตรงกับที่เราคิดหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ